เกือบจะเที่ยงแล้ว ก็มีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ตรงนี้คือจุดรับเช่าพระ ที่จริงในศูนย์พระเครื่องนี้จะมีสองส่วน ก็คือส่วนในห้อง ก็มากันประมาณนี้ แต่ส่วนนี้ก็คือส่วนนอก จะเข้าไปต้องผ่านตรงนี้ก่อน เราก็มาก่อนเขาเพื่อนเลย ไม่ใช่อะไรหรอก คือว่าตื่นเช้าก็มาเช้า ไม่ถึงกับหนาแน่นมาก ประปราย ประปราย ผู้คนมา เวลาที่จะนั่งโต๊ะเนี่ย เขาก็จะดูว่า ตรงไหนสว่างไหม ไอ้ที่มานั่งตรงนี้ มันรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อย แต่มันชินแล้ว แต่บางคนเนี่ยเขาต้องการจุดสว่าง แต่ตรงนี้นะ คือมีทองมันก็เลยดูว่าสว่างละ คนขายนี่เขามืออาชีพนะ <laughs> ใช่นะ นั่นแหละป้ายตรงนั้น ศูนย์พระเครื่องมาตรฐานสากล Amulet Center ผู้คนไม่ค่อย ไม่แออัดนะ แต่พอข้างนอกหน่อยมันจะเป็นไอ้นี่เลย เนี่ย เดี๋ยวช่วงบ่ายๆหน่อย เสียงจะดังมาก เล่นกันเจี๊ยวจ๊าวเลย แต่ว่าก็ชอบตรงนี้เป็นจุดขายดีซะด้วย